สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาเจอกับ AutoFun Thailand อีกครั้งนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กับ พี พี วี รุ่นท็อปที่สุดของตลาดนะครับด้วยราคาจำหน่ายที่มากถึง หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับทำให้เจ้า Toyota Fortuner Legender สองจุดแปด ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้เนี่ยนะครับเป็นรุ่นท็อปที่สุดของคลาสไปในทันทีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นสำหรับรถคันนี้มีมากมายแต่มีอะไรที่น่าสนใจและมันทำให้รถคันนี้เนี่ยน่าใช้งานหรือเปล่าทั้งๆที่ค่าตัวของเขาเนี่ยสูงกว่าคู่แข่งตามมาเลยครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูภายนอกภายในการขับขี่ทั้งหมดเลย สิ่งที่ทำให้ Legender เนี่ยนะครับถูกตาต้องใจลูกค้าที่สุดเนี่ยนะครับก็คือการออกแบบภายนอกที่โดดเด่นสวยงามแล้วก็มีความแตกต่างจากเจ้า Fortuner รุ่นธรรมดาเยอะมากเลย Toyota เนี่ยถึงขั้นออกแบบชุดแต่งด้านหน้าทั้งหมดนะครับรวมถึงรายละเอียดในพวกของไฟก็ดีหรือชุดแต่งด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยใหม่หมดเลยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างสำหรับชุดแต่งด้านหน้าตรงนี้นะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือ กระจังหน้านะครับรวมถึงชุดแต่งด้านหน้ากับด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยเป็นคนละตัวกับ Fortuner แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยชุดไฟทั้งหมดเนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับให้ความส่องสว่างในยามกลางคืนแล้วก็มีลักษณะการออกแบบเนี่ยที่เรียวแหลมมากกว่าปกติติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับรวมถึงชุดแต่งทางด้านล่างเนี่ยซึ่งถ้าใครสังเกตดีๆจะเห็นว่ามันจะมีตรงส่วนชุดแต่งที่เป็นสีเงินอยู่เล็กๆอยู่ชิ้นหนึ่งที่ด้านล่างสุดของชายชายชายกันชนด้านหน้านะครับแล้วก็จะมีกล้องด้านหน้าเนี่ยติดตั้งมาให้ที่ตำแหน่งของใต้โลโก้ใต้กันชนล่างทีหนึ่งนะครับซึ่งคันนี้เนี่ยมาพร้อมระบบกล้องสามร้อยหกสิบองศาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นด้านหน้าเนี่ยมีความดุดันสวยหรูมากเลยนะครับด้านข้างของรถเนี่ยถ้าถามผมเนี่ยทีมงานออกแบบเนี่ยเขาพยายามจะออกแบบให้มันมีความเพียวลมนะครับมันทำให้ตัวรถเนี่ยไม่สามารถจะตีโป่งหรือทำให้มันบึกบึนไปกว่านี้ได้นะครับมันก็เลยทำให้มันได้ในมุมของความหรูหรามากกว่าที่จะมองมันเป็นรถลุยแล้วแม็กเนี่ยจะเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับมาพร้อมยางดันลอปแกนเทคนะครับขนาด สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะครับทั้งสี่ล้อนะครับตัวล้อแม็กเองเนี่ยจะเป็นสี two-tone นะครับระหว่างสีเทาอ่อนๆกับสีเงินนะครับซึ่งก็ แล้วแต่คนชอบเนอะบางคนก็บอกว่าสวยดีแต่ผมมองว่าจริงถ้าเป็นลายที่เป็นซี่ๆถี่ๆกว่านี้อาจจะแบบดูดุดันกว่านี้นิดนึงการตกแต่งอื่นรอบๆนี่ก็จะเป็นสีดำเกือบทั้งหมดเลยจะสลับกันระหว่างดำด้านกับดำมันนะครับถ้าเป็นจุดที่เป็นจุดของกาบด้านล่างทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นบันไดก็ดีหรือตรงซุ้มล้อก็ดีเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านนะครับกระจกเสา เอ ไปถึงกระทั่งบนหลังคาก็จะเป็นสีดำมันนะครับกระจกมองข้างเนี่ยมาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็ตำแหน่งของกล้องนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกล้องสามร้อยหกสิบองศาซึ่งติดตั้งมาให้นะครับประตูมาพร้อมระบบ Smart Entry แล้วที่ประตูคู่หน้าทั้งสองบาน Smart Entry คือพกกุญแจไว้กับตัวกดปุ่มข้างๆเข้าออกได้เลยโดยที่เราไม่ต้องแตะรีโมทนะครับตัวบันไดที่ให้มาเนี่ยมีขนาดที่ไม่สูงมากนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกว่าพอตัวรถมันไม่ได้แบบออกแบบมาจะสูงโดดเนี่ยบันไดที่ให้มาเนี่ยก็เลยใช้งานได้อย่างง่ายดาย ติดตั้งแร็กหลังคามาให้ตำแหน่งการติดตั้งของแร็กหลังคาเนี่ยจะไม่ได้เลื้อยมาถึงเสา A นะครับจะค่อนๆมาอยู่ที่ตรงกึ่งกลางของเบาะโดยสารตอนหน้านะครับแล้วก็ลากยาวไปถึงด้านหลังสุดของตัวรถนะครับนั่นก็คือหมายความว่าถ้าคุณต้องการแบกสัมภาระขนาดใหญ่เนี่ยคุณสามารถติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมบนหลังคาเนี่ยได้กล่องใหญ่เลยนะครับการออกแบบด้านข้างเนี่ยต้องบอกว่ามันเน้นความหรูหราเน้นความโอ่อ่าจริงๆนะครับมีการติดตั้งตัวกระจกที่เป็นสีเข้มเนี่ยนะครับเพื่อบดบังผู้โดยสารภายในก็ดีนะครับด้านข้างของตัวรถจริงๆก็จะเห็นว่ามีการเล่นเส้นเล่นเล่นมิติของตัวรถที่ประตูทั้งบานหน้าและบานหลังที่มันต่อเนื่องกันมาจากซุ้มล้อด้านหน้ามาถึงซุ้มล้อด้านหลังเนี่ยอยู่เยอะเหมือนกันนะครับและล้อด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นขนาดนะครับและไซส์และยางรุ่นเดียวกับล้อด้านหน้าเลยนะครับซึ่งไม่มีอะไรที่แตกต่างหรือโดดเด่นไปมากกว่านี้ครับไม่ใช่แค่ด้านหน้าของตัวรถนะครับที่มีการออกแบบใหม่นะครับด้านท้ายของรถเนี่ยก็มีการออกแบบให้มีความโดดเด่นเหมือนกันนะครับด้านบนรถเนี่ยจะมาพร้อมเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับที่ติดเป็นสีดำนะครับสอดคล้องกับหลังคาที่เป็นสีดำดีสปอยเลอร์ด้านท้ายนะครับขนาดใหญ่เนี่ยจะเป็นสีดำมันเหมือนกันแล้วก็จะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามซึ่งสังเกตดีๆคือเจ้าตัวโคมเนี่ยจะเป็นสีขาวใสๆนะครับแต่เวลาเหยียบเบรกเนี่ยยังเป็นสีแดงอยู่นะไม่ต้องตกใจไปไฟท้ายเนี่ยออกแบบมาอย่างมีมิติสันนูนที่ค่อนข้างสวยงามแล้วก็โดดเด่นเลยนะครับทั้งชุดเนี่ยจะเป็นไฟท้ายไฟเลี้ยวรวมถึงไฟถอยเนี่ยรวมอยู่ในชุดเดียวกันนะครับเป็นระบบ แอล อี ดี ทั้งคันแล้วเรียกว่ามีความสวยงามแล้วก็โอเคเลยนะครับตัวแถบกลางเนี่ยมาพร้อมกับความนิยมของกลุ่มรถ พี พี วี เอส ยู วี ยุคใหม่ๆก็คือใส่ชื่อมาเลยว่าเป็น Fortuner นะครับ tag name ด้านหลังเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Legender นะครับมีบอกว่าเป็นรุ่น สองจุดแปด ลิตรนะครับแล้วก็จะมาพร้อมระบบ Sigma โฟร์ หรือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อซึ่ง Toyota เนี่ยภูมิใจนำเสนอการออกแบบด้านหลังอย่างที่ผมบอกครับมันจะมีความพยายามในการเล่นสีนะครับให้มัน match กับตัวรถทั้งหมดนะครับจะเห็นว่าเขามีการเพิ่มชุดแต่งที่เป็นสีดำด้านเนี่ยตรงมุมกันชนนะครับรวมถึงด้านใต้ที่เป็นกาดทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นสีดำมันเหมือนเดิมนะครับด้านใต้เนี่ยจะเป็นตำแหน่งของยางอะไหล่นะครับซึ่งเป็นยางอะไหล่แบบเดียวกับล้อมาตรฐานเลยแล้วก็จะมีท่อไอเสียขนาดใหญ่เนี่ยถูกซ่อนอยู่ด้านใต้ด้วยนะครับประตูบานหลังของรถคันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นประตูที่เปิดด้วยระบบไฟฟ้าแล้วคุณสามารถเปิดด้วยการกดตรงปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ ใช้รีโมทซึ่งมีมาให้เนี่ยในการเปิดในการเปิดก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็กดค้างไว้ นะครับ ประตูมันก็จะเปิดซึ่งมันทำให้เราเนี่ยมีความสะดวกสบายในการใช้งานรถคันนี้มากยิ่งขึ้นสมมุติในกรณีที่เราแบบแบกของมาถือของมาเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งแบบกดอะไรให้มันมากมายใช้รีโมทก็เปิดได้เหมือนกันนะครับซึ่งโอเคเลยสำหรับรถคันนี้สิ่งที่เห็นได้นะครับทันทีที่เราเปิดเปิดฝากระโปรงบานท้ายขึ้นไปเนี่ยก็คือโช้คใหญ่มากเลยนะโช้คดูมีความแข็งแรงมากเลยนะครับก็ดีครับเพราะว่ามันเปิดด้วยไฟฟ้าไปหมดละนะครับ แม้จะมีการพยายามเปลี่ยนแปลงด้านรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยนะครับไปมากมายขนาดไหนยังไงก็ตามเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องบอกว่ายังเป็นจุดอ่อนและการสำหรับ Fortuner โดยทั่วๆไปเลยรวมถึง Legender คันนี้เนี่ยก็คือเบาะนั่งแถวที่สามนะครับสังเกตดูดีๆเนี่ยยังเป็นเบาะแบบห้อยอยู่เลยนะครับเป็นเบาะแขวนด้านข้างอยู่เลยไม่สามารถพับเรียบได้นะครับถ้าคุณพับเบาะเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ตรงเนี้ยที่เกะกะในการวาง product วางข้าวของเหมือนเดิมหรือแม้แต่คุณจะพับมันขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันก็จะ วางของได้ไม่เต็มที่อ่ะนะครับแต่แม้ผมจะบ่นว่ามันไม่ดีงามยังไงแต่ว่าผู้ใช้งาน Toyota ที่ซื้อรถคันนี้ไปหมื่นกว่าคนนะครับสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของตลาดเนี่ยนะครับก็คงบอกผมว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็เขาให้มาแบบนี้ก็ต้องใช้งานแบบนี้ไปแหละ เบาะที่นั่งตอนสุดท้ายของเจ้า Legender เนี่ยนะครับไม่ใช่ของ Legender หรอกของ Fortuner ทุกรุ่นเนี่ยนะครับก็จะมาพร้อมตำแหน่งการนั่งที่ต้องบอกว่าไม่เหมาะสำหรับผู้ใหญ่เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นไหมครับว่าศีรษะชนละนะครับผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเนอะศีรษะชนเข่าชนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมีให้ผู้ใหญ่เนี่ยมานั่งได้ยาวๆแล้วจะไม่เมื่อยนะครับด้านท้ายเนี่ยนะครับนอกจากตัวของเบาะที่นั่งที่ผมบอกว่ามันดูบางๆแล้วก็รับน้ำหนักแบบแปลกๆเนี่ยนะครับข้อดีของเบาะที่นั่งตอนที่สามเนี่ยนะครับที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือเบาะที่นั่งเนี่ยสามารถปรับเอนได้นะครับมันสามารถทำให้คุณเนี่ยมีพื้นที่สำหรับเฮดรูมในที่เพิ่มขึ้นได้ในกรณีที่คุณปรับเอนไปเยอะแล้วคุณก็นอนยาวไปนะครับแต่ก็อาจจะนั่งไม่สบายเพราะมันเป็นการนั่งที่ผิดท่าไปนิดนึงแล้วก็มันจะทำให้เข่าของคุณเนี่ยชันไปโดนเบาะข้างหน้าเยอะขึ้นนะครับให้เด็กๆนั่งดีกว่าแต่ว่าโตโยต้าเองเนี่ยก็คำนึงถึงการใช้งานสำหรับเบาะที่นั่งตอนสามมากพอสมควรเหมือนกันเพราะว่ามีมาให้ทั้งในส่วนของเข็มขัดนิรภัยนะครับสำหรับผู้โดยสารสองคนที่นั่งด้านหลังและช่องเก็บสัมภาระเล็กๆน้อยๆช่องวางแก้วช่องอะไรมากมายที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เนี่ยถือว่าเอาใจเลยรวมถึงช่องแอร์ที่เย็นฉ่ำแล้วก็ให้แอร์ขนาดกำลังดีเนี่ยนะครับออกมาโดยแอร์ตรงนี้เนี่ยจะใช้ตัวควบคุมเดียวกับเบาะที่นั่งแถวที่สองเป็นตัวควบคุมให้นะครับไม่สามารถควบคุมแยกได้อันนี้เนี่ยคุยกันดีๆระหว่างเบาะสองกับเบาะสามนะจะได้ไม่ตีกันว่าจะปล่อยแอร์มากน้อยขนาดไหนยังไงที่นั่งตอนกลางของ Legender เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามีความสะดวกสบายในระดับหนึ่งเนาะการรองรับตำแหน่งของเข่าเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็ legroom เหลือเยอะมากนะครับต่อให้คุณขยับขึ้นมาแล้วเนี่ยเข่าคุณก็ไม่ชนอยู่ดีนะครับยังมีพื้นที่เหลือให้คุณเนี่ยนั่งทำนู่นทำนี้ได้สิ่งที่ดีมากเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ที่ผมรู้สึกนะครับก็คือการที่เบาะที่นั่งตัวนี้สามารถปรับนอนได้ปรับมันคงไม่ได้นอนราบอะนะแต่มันก็ถือว่านอนได้แบบเกือบสบายแหละนะครับแม้ตำแหน่งของเบาะตรงด้านล่างเนี่ยมันจะยันยันหลังหน่อยนึงนะครับก็อาจจะทำให้แบบไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็ต้องลองปรับขยับหาตำแหน่งที่นั่งที่มันเหมาะสมกับสรีระของคุณดูนะครับในการนั่งนะครับมีช่องแอร์ที่บนหลังคานะครับแล้วก็ปุ่มควบคุมแอร์เนี่ยจะอยู่ตรงกลางก็จะปรับได้แค่เรื่องของความความแรงของตัวพัดลมนะครับตัวอุณหภูมิเนี่ยจะถูกปรับมาจากด้านหน้ามีไฟติดตั้งมาให้เรียบร้อยไฟเนี่ยเป็น แอล อี ดี สีขาวสว่างมากนะครับตำแหน่งของมือจับเนี่ยมีในส่วนของที่ห้อยที่แขวนเสื้อมาให้นะครับแล้วก็จะมีฮุกที่รองรับน้ำหนักแม็กซิมัมเนี่ยสี่กิโลกรัมเนี่ยติดตั้งมาให้ทั้งซ้ายขวาเลยนะครับมีช่องชาร์จไฟ สองจุดหนึ่ง แอมป์มาให้นะครับเป็น ยู เอส บี ธรรมดาที่ทั้งสองจุดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีช่องเสียบไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ยนะครับหนึ่งร้อย วัตต์เนี่ยติดตั้งมาให้เรียบร้อยนอกจากนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่มันมีความ เอาใจคนใช้งานสำหรับชีวิตประจำวันทั่วๆไปเนี่ยคุณมันมีมาให้ทั้งในส่วนของ ช่องเก็บของทางด้านหน้านะครับ ซึ่งสามารถใส่ของชิ้นใหญ่ๆได้ คือมันมีความยืดหยุ่นมากพอที่จะใส่ขวดน้ำใหญ่ๆได้นะครับ หรือแม้แต่ตำแหน่งของที่วางแขนนะครับ ซึ่งมีขนาดยกขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยนะครับ แต่พอนั่งก็รู้สึกว่าเวลาเราเท้ามันจะค้ำๆเรานิดหน่อย จริงๆ ถ้าทำลงไปต่ำกว่านี้อีกสักประมาณแบบ สองสาม เซนได้มันจะเท้าสบายกว่านี้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับ เรียกว่าวางได้อย่างสบายๆเลยตลอดเส้นทางนะครับทันทีที่คุณก้าวเข้ามาในห้องโดยสารของเจ้า Legender เนี่ยนะครับ สิ่งที่มันสะดุดตาคุณมากๆเลย ก็คือเบาะที่นั่งรูปแบบใหม่นะครับ ซึ่งจะเป็นเบาะที่นั่งหนังแหละนะครับ แล้วก็มีการเดินด้วยหนังสีขาวนะครับอ่าซึ่งเป็นจุดขายของ Legender เลยทั้งคันเนี่ยจะเป็นเบาะที่นั่งรูปแบบนี้หมดเลย คือเป็นเบาะสีเทาแล้วตัดด้วยสีขาวนะครับ มีความโอ่อ่าหรูหรามากขึ้นนะครับ รูปลักษณ์ของหมอนรองศีรษะเนี่ยก็มีการดีไซน์ใหม่นะครับ ซึ่งถ้าคุณสังเกตดีเนี่ยคุณจะเห็นว่าตำแหน่งที่วางศีรษะของคุณจริงๆเนี่ยมันจะถูกดันให้สูงออกมานะครับ มันทำให้หัวของคุณเนี่ยถูกดันออกมามากขึ้นเวลาที่คุณนั่งขับขี่นะครับ ที่ผมลืมพูดไปเมื่อกี้ก็คือการก้าวเข้ามาในรถคันนี้นะครับ ประตูของรถเนี่ยจะมีลักษณะของการเปิดเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ พอมันเปิดกว้างเนี่ยนะครับ มีเสาจับอะไรมาช่วยเหลือมากมายเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเดินขึ้นลงจากรถคันนี้เนี่ยได้อย่างสะดวกง่ายดายมากขึ้นนะครับ ตัวประตูเองเนี่ยก็มีน้ำหนักที่ไม่หนักมากนะครับ ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวใหม่ตัวนี้ การดีไซน์ด้านหน้าของรถทั้งหมดเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าเขาพยายามเน้นเรื่องของสัดส่วนการออกแบบที่มีความโค้งมน มีการเลือกใช้วัสดุที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็หรูหรามากขึ้นอ่ะเอาข้อดีก่อนนะครับ การออกแบบทั้งหมดดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นดีไซน์ตามแนวนอนนะครับ คือชิ้นส่วนทุกชิ้นของรถถูกยืดออกในแนวนอนหมด ตั้งแต่ช่องแอร์ทางด้านซ้าย ช่องแอร์ตรงกลางนะครับ รวมถึงช่องแอร์ด้านขวาเนี่ยออกแบบในแนวระนาบหมดเลยนะครับ มีการติดตั้งลำโพงของ เจ บี แอล รอบคันรถ จุดที่ผมถือเป็นจุดติสำหรับคอนโซลด้านหน้าเนี่ยครับ ก็คือเจ้าตัวชิ้นส่วนตรงนี้นะครับ ได้ยินเสียงเคาะไหมมันยังเป็นพลาสติกอยู่นะครับพลาสติกแบบแข็งๆนะครับ ผมว่าในอนาคตถ้า Toyota Minor Change คันนี้อีกรอบหนึ่งเนี่ย ผมว่าวัสดุตัวนี้น่าจะปูเต็มแล้วนะครับ เพื่อให้มันมีความหรูหรามากขึ้นนะครับ ช่องด้านหน้าตรงนี้นะครับ จะเป็นวัสดุผิวนุ่ม ซึ่งอันเนี้ยดูเหมือนเป็นช่องธรรมดาเนาะแต่จริงๆคือมันถูกซ่อนช่องเก็บของเอาไว้ซึ่งค่อนข้างลึก แล้วก็จะเป็นช่องที่เขาเรียกไปว่าเป็นช่องแช่เย็น ก็จะมีความเย็นในระดับหนึ่งนะครับ แต่คงไม่เย็นเจี๊ยบระดับแบบเข้าตู้เย็นเข้าช่องฟรีซนะมันยากเหมือนกันนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่นะครับ หน้าจอตรงกลางเนี่ยจะใช้ในการดูแลในเรื่องของระบบ Entertainment แล้วก็ระบบเชื่อมต่อกับรถเนี่ยเป็นหลักนะครับ ในเรื่องของ Bluetooth ก็ดี Android Auto Apple CarPlay รวมถึงระบบต่างๆ มากมายนะครับ จะเห็นว่าหน้าจอมันอยู่ไม่ไกลจากมือมากนะครับ เราสามารถแตะเราสามารถเลือกฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลย กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา พี วี เอ็ม ซึ่งเราสามารถดูในรายละเอียดของตัวรถเนี่ยนะครับ ในรูปแบบต่างๆ นานาได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยโอเคนะ กล้องถือว่ามีความชัดเจนช่อง ยู เอส บี มาให้ตรงนี้นะครับ สามารถเสียบเพื่อฟังเพลงได้อย่างง่ายดาย หรือว่าจะเสียบเพื่อเชื่อมต่อในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ก็ใช้ช่องเสียบ ยู เอส บี ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ระบบแอร์ที่ให้มาเป็นแอร์อัตโนมัติแล้วนะครับ อันนี้เปิดแอร์ห้องโดยสารตอนหลังนะ มีปรับเพิ่มความแรงของแอร์ของลมแอร์เพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิ auto นะครับ ด้านล่างลงไปเนี่ยจะเป็นจุดของระบบขับเคลื่อน ซึ่งคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะใส่ขับเคลื่อนสองล้อขับเคลื่อนสี่ล้อ หรือจะเป็น four low ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็จะมีระบบควบคุมความเร็วระหว่างลงทางชันติดตั้งมาให้ แล้วก็ช่องชาร์จไฟแบบที่จุดบุหรี่นะครับ ยังมีอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นตำแหน่งของที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบ wireless นะครับ ใครที่มีฟังก์ชันที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบ wireless เนี่ยลองใช้ได้ก็ถ้าไม่ใช้ก็ปิดมันนะครับ พอจะใช้แล้วก็กดเปิดมันพอไฟสีฟ้าตรงนี้ติดเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับ ช่องวางแก้วน้ำเนี่ยนะครับจะเป็นช่องทรงลึกนะครับ พอปิดลงมาจะเห็นว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นลายไม้ที่ค่อนข้างสีเข้ม แล้วก็มีลวดลายดีไซน์ที่มันเก๋ขึ้นนะครับ ไล่ลงมาก็จะเป็นคันเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับ สามารถปลดล็อก จากอ่า parking เนี่ยมาที่ N ได้ด้วยการเอากุญแจ ซึ่งต้องถอดมาจากลูกกุญแจเนี่ยนะครับ มาเสียบเอานะครับ ก็คือถ้าคุณจอดรถแล้วคุณอยากจะปลดล็อกมันเนี่ย คุณก็ต้องเอากุญแจดอกนี้เนี่ยมาเสียบเข้าที่ช่องนี้เพื่อปลดล็อกมันนะครับ โหมดการขับขี่เลือกได้ระหว่าง Eco Normal แล้วก็ Sport นะครับ จะมีในส่วนของ Idling Stop มาให้ รวมถึงระบบควบคุมเสถียรภาพของตัวรถ เบรกมือเนี่ย แม้จะมีความพยายามทำให้มันหรูหราเพิ่มขึ้น แต่ผมก็ว่ามันใหญ่มาก แล้วมันก็แบบตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างสูงนะครับ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยมีอะไรบ้าง ด้านหน้าเนี่ย อ่ะ ก่อนที่จะไปพวงมาลัยไปที่ด้านหน้าของตัวรถก่อน มาตรวัดเนี่ยจะเป็นมาตรวัดแบบดิจิตอลผสมอนาล็อกนะครับ ก็คือมาตรวัดความเร็ว มาตรกับมาตรวัดรอบเครื่องเนี่ยจะเป็นมาตรวัดแบบอนาล็อกนะครับ ใต้มาตรวัดความเร็วเนี่ยจะเป็นมาตรแสดงน้ำมัน ใต้มาตรวัดรอบเครื่องเนี่ยจะเป็นมาตรวัดความร้อนของห้องเครื่องนะครับ การแสดงผลอื่นๆจะถูกแสดงผลผ่านหน้าจอตรงกลางนะครับ ซึ่งสามารถบอกได้ในเรื่องของข้อมูลทางด้านการขับขี่ก็ดี เรื่องของระบบที่ติดตั้งมาให้ในตัวรถ รวมไปถึงการเตือนต่างๆ เช่นลืมปิดประตู หรือเรื่องของการตั้งค่าอื่นๆ สามารถใช้งานในหน้าจอขนาดเล็กเนี่ยได้หมดเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยทรงกลมเนอะด้านซ้ายขวาก็จะเป็น multifunction ซึ่งคุณสามารถควบคุมระบบเครื่องเสียงโทรศัพท์เนี่ยได้ที่ด้านซ้ายนะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยปุ่มที่เห็นตรงเนี้ยนะก็จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการควบคุมหน้าจอขนาดเล็กที่อยู่ตรงกลางนี้นะครับแล้วก็รวมถึงควบคุมระบบต่างๆ เช่น ระบบเตือนชนด้านหน้าหรือระบบ lane keep lane keeping นะครับซึ่งใช้ปุ่มตรงนี้ในการเปิดปิดนะครับคำถามเลยก็คือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติอยู่ไหน อยู่ที่ก้านเล็กๆด้านข้างนะครับโตโยต้ายืนยันมาแล้วว่าติดตั้งไว้ตรงเนี้ยปลอดภัยแล้วก็น่าใช้งานที่สุดแล้วนะครับพวงมาลัยเนี่ยมาพร้อมกับ Paddle Shift ทางด้านซ้ายขวานะครับเป็น Paddle Shift ขนาดใหญ่ซึ่งเห็นชัดเจนคุณใช้งานมันได้อย่างง่ายดายเลยนะครับเรียกว่าให้มาเต็มที่เหมือนกันสำหรับระบบต่างๆที่ใช้งานได้ภายในรถคันนี้ครับ สิ่งแรกนะครับที่โตโยต้าควรจะปรับปรุงนะครับสำหรับเจ้าเครื่องยนต์และห้องเครื่องนะครับก็คือฝาหนักมากเลยนะครับและตำแหน่งการค้ำก็สูงมากเลยพูดคำนี้เดี๋ยวทุกคนก็หาผมตัวเล็กไปนะครับแต่จริงๆก็คือหนักจริงๆแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยต้องใช้คนในการยกอ่ะสองคนนะแล้วตำแหน่งการค้ำคือแบบโหลองคิดดูสิว่าถ้าเป็นผู้หญิงไซส์เล็กอ่ะจะเปิดฝาเครื่องยังไงไม่มีทางเลยนะครับมาว่ากันที่เครื่องยนต์บ้างนะครับเครื่องยนต์เนี่ยยังเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรนะครับ หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี ส องพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี เหมือนเดิมนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือคู่แข่งเนี่ยท็อปในตลาดเนี่ยก็คือ สองร้อยสิบสาม แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ โตโยต้าก็เลยตัดสินใจเพิ่มสมรรถนะของรถขึ้นมาพร้อมกับสมรรถนะ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที พร้อมด้วยแรงบิดสูงสุดเนี่ย ห้าร้อย นิวตันเมตรเท่ากับคู่แข่งนะครับ ระบบส่งกำลังเนี่ยยังเป็นระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งไม่ได้เปลี่ยนไปจากตัวเดิมเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่โตโยต้าให้มาเพิ่มนะครับ และเขาคุยว่ามันดีขึ้นกว่าคู่แข่งก็คือ การติดตั้งเพลาปรับสมดุลในรถนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ทำให้รถเนี่ยมีความเงียบแล้วก็มีความนุ่มนวลของเครื่องยนต์เนี่ยที่มากกว่าคู่แข่งนะครับ แต่มันจะดีขนาดนั้นจริง ๆ หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวพาไปลองขับดูว่าเป็นยังไงมั่งครับ ตามมาเลยครับ อย่างที่บอกไปนะครับโตโยต้าเองเนี่ยมีการปรับสมรรถนะของรถคันนี้เนี่ยมาอย่างค่อนข้างจะดุเดือดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ได้กลับมาก็คือเรื่องของการตอบสนองของเครื่องยนต์ที่ดีขึ้นนะครับในเกียร์แรกแม้โอเคแหละยังใช้เกียร์หกสปีดตัวเดิมอยู่นะครับอัตราทดก็ไม่ได้ปรับอะไรไปเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตอบสนองของเครื่องยนต์เนี่ยก็คือเป็นการตอบสนองของเครื่องยนต์เลยล้วนๆนะครับแรงม้าแรงบิดที่เพิ่มขึ้น สิ่งที่มันได้มาแน่นอนเนี่ยก็คือการตอบสนองที่ปูดปาดขึ้นอย่างชัดเจน สิ่งที่ดีขึ้นอีกอย่างนึงที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือเรื่องของเสียงเครื่องยนต์นะครับกับเสียงล้อบดถนนที่เข้ามาในรถเนี่ยที่ลดลงจากรุ่นเดิมอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของความสะดวกสบายในเรื่องของช่วงล่างก็ดีเรื่องของอะไรก็ดีเนี่ยให้ความนุ่มนวลในระดับหนึ่งแบบที่เราจะไม่รู้สึกว่ามันยวบเกินไปหรือมันกระด้างจนเกินไปนะครับสิ่งที่คุณอาจจะต้องรู้สึกว่าระมัดระวังกับมันมากขึ้นก็คือตัวรถเนี่ยมีระบบช่วยเหลือด้านการขับขี่ที่เพิ่มขึ้น ทั้งเรื่องของระบบการเตือนการเปลี่ยนเลนรถแบบแบบอัตโนมัตินะครับรวมถึงเรื่องของระบบที่จะดึงให้รถเนี่ยอยู่ในเลนโดยอัตโนมัติมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเปลี่ยนเลนโดยที่คุณไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยตัวรถมันก็จะมีอาการเตือนทั้งเตือนด้วยเสียง แล้วก็เตือนด้วยอาการดึงของตัวรถเนี่ยที่ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับมาให้พร้อมครบทุกสิ่งอย่างแล้วล่ะนะครับในราคาค่าตัวที่บอกว่าปรับเพิ่มจากรุ่นเดิมไม่มากเพียงแต่พอปรับเพิ่มปุ๊บเนี่ยมันได้ไปแพงสุดในคลาสแค่นั้นเองทำให้หลายๆคนคิดว่าโอ้ทำไมโตโยต้ามาแบบแพงจัง สิ่งที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงของเจ้า Toyota Fortuner Legender รุ่นนี้นะครับก็คือรูปลักษณ์ทรงสปอร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์สมรรถนะสูงขึ้น และแน่นอนครับการติดตั้งระบบความปลอดภัยมากมายของตัวรถนี่ทำให้ตัวรถเนี่ยนะครับมีความเหมาะสมกับการที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นผู้นำในท้องตลาดจริง ๆ ราคาค่าตัวที่พุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยนะครับสิ่งที่ได้มาก็คือความคุ้มค่าต่างๆนานาที่เราเล่ามานะครับการตอบสนองของการขับขี่ที่ดีขึ้น ระบบต่างๆที่มีมาให้ไม่แพ้คู่แข่งละนะครับแล้วก็เรื่องของความสะดวกสบายความโอ่อ่าที่มากขึ้น และทั้งหมดนี้นะครับก็คือสิ่งที่คุณน่าจะรู้และน่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับเจ้า Toyota Fortuner Legender สองจุดแปด ลิตรขับเคลื่อนสี่ล้อด้านหลังผมคันนี้นะครับ ถ้ามีใครมีคำถามและอยากรู้อะไรเพิ่มเติมหรือผมลืมพูดอะไรไปเนี่ยก็ทิ้งคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ก่อนจากกันไปเนี่ยก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Channel แล้วก็เว็บไซต์นะครับรวมถึงล่าสุดเนี่ยเราเปิดแอปพลิเคชัน AutoFun Thailand แล้วนะครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ มีการอัปเดตที่ไม่แพ้กับเว็บไซต์เลยนะครับ น่าสนใจมากๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไรน่าสนใจอีกนอกจากนี้เนี่ยก็มาติดตามพวกเรากันอยากให้เราทำอะไรก็บอกพวกเราได้นะครับ วันนี้เนี่ยลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ